จุดตายของทุเรียนมือใหม่ที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่รอดมีอะไรกันบ้างไปชมกันครับ สวัสดีชาวสวนยุคใหม่ผู้สนใจการปลูกทุเรียนทุกท่านนะครับนะฮะวันนี้ก็มาเปิดตัวกับแม่ไก่กันเลยนะครับพอดีแวะผ่านมานะฮะ เห็นแม่ไก่เขาอยากออกมาก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ ครับผมในวันนี้นะฮะหัวข้อก็จะเป็นในเรื่องของจุดตายของทุเรียนมือใหม่นะครับที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่รอดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทุเรียนนะครับในช่วงนี้ก็มีราคาค่อนข้างแพงนะครับหลายๆคนชอบ กินทุเรียนนะครับก็เลยมีความคิดที่จะเอามาปลูกไว้กินสักต้น2ต้นบ้างแหละนะฮะแต่ผลที่ตามมาก็คือปลูกไปแล้วนะฮะทุเรียนไม่รอดนะครับ บอกเลยว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับไม่เหมือนกับการปลูกมะม่วงหรือว่าการปลูกผลไม้ทั่วไปนะครับ ซึ่งทุเรียนเนี่ยนะฮะเขาจะต้องการการเอาใจใส่นะครับการดูแลเอาใจใส่แล้วก็การปฏิบัติที่ถูกต้องกับเขาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ มีหลายๆคนนะครับที่ทักเข้ามาทักถามผมเข้ามานะฮะว่าทุเรียนตายนะครับผมปลูกไปแล้วตายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมก็พูดดักไปเลยนะครับ รู้เลยว่าสาเหตุที่ตายเพราะอะไรนะฮะไม่ถามเลยนะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ผมรู้ว่าจุดตายของทุเรียนมือใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับตรงนี้ผมก็สรุปมาได้7ข้อกันเลยนะครับผม นี่นะฮะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ข้อที่1นะครับผม1เลยนะครับที่ทักเข้ามาถามกันเยอะมากก็คือ ใส่ปุ๋ยเร็วเกินไปนะครับ มีคนนึงก็ทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าประคบประหงมดีมากดูแลอย่างดีเลยนะครับแต่ผมก็ถามกลับไปว่าปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมเขาตอบว่าใช่นะครับอันนี้ก็คือห้ามเลยนะครับ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยรับรองเลยว่าทุเรียนของเราเนี่ยนะครับ ตายแน่นอนนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับถ้าหากว่าเราจะใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะการใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับหลังจากการปลูกไปแล้วก็คือ เริ่มใส่ตอนที่ทุเรียนนะครับ แตกยอดออกมาแล้วนะครับแตกใบอ่อนออกมาหลังจากการปลูกตรงนั้นก็คือรอบแรกของการใส่ปุ๋ยนะครับ ห้ามใส่จนกว่าทุเรียนจะเริ่มแตกยอดนะครับอันนี้ก็คือข้อ1เลยนะครับผม ข้อที่2ก็เป็นเรื่องของปุ๋ยอีกเช่นเดิมนะครับ ข้อที่2ก็คือใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปนะครับใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปเนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ ถึงว่า ต่อจากข้อ1เลยนะครับทุเรียนแตกยอดมาแล้วเนี่ยเราก็ไปใส่ปุ๋ยให้เขานะครับ ทีนี้การใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยนะฮะเราใส่เกินจำนวนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตายได้เช่นกันนะครับผมฉะนั้นการใส่ปุ๋ยนะครับที่ปริมาณที่พอเหมาะนะฮะนี่ ถ้าหากว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับแนะนำให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับจะเหมาะสมนะครับก็ประมาณครึ่งแก้วตัวนี้นะครับผมหรือว่าครึ่งกำมือนะครับอันนี้ก็คือปริมาณปุ๋ยที่เหมาะสมกับต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ การให้ปุ๋ยเนี่ยนะฮะ การให้ปุ๋ยนะครับ ถ้าเราปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับผม เราให้เราโรยนะครับรอบๆดินเก่ารอบๆทรงพุ่มทุเรียนนะครับผมนี่รอบๆทรงพุ่มก็คือตรงนี้นะครับ นะครับผม แล้วก็ โรยลงไปรอบๆนะครับตรงนี้ก็คือการให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับห้ามใส่เยอะจนเกินไปนะครับการใส่ปุ๋ยเยอะเนี่ยผมผ่านมาแล้วนะครับผม <laughs> ผ่านมาแล้วท่านผู้ชมครับ ตายนะครับผมทุเรียนเนี่ยตายเขาเป็นพืชที่ ไม่ต้องการปุ๋ยสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นปุ๋ยเนี่ยห้ามใส่เยอะโดยเด็ดขาดนะครับ มาข้อที่3กันเลยนะครับผมก็คือเรื่องของปุ๋ยอีกเช่นเดิมนะครับ ใส่บ่อยเกินไปนะครับ รับรองว่าคนที่ประคบประหงมหรือว่าดูแลทุเรียนอย่างดีเลยเนี่ย จะอยากให้ทุเรียนโตนะครับผมอยากใจร้อนอยากให้เขาโตนะครับก็เลยใส่ปุ๋ยนะครับหลังจากที่แตกยอดแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับแล้วก็ใส่มาอีกใส่ซ้ำรอบที่2อันนี้ก็คือจุดตายอีกจุดหนึ่งที่ผมก็เคยทำมาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับห้ามใจร้อนโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยรอบที่2ต้องรอให้เขาแตกยอดรอบที่2ก่อนถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ยทางดินได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าใจร้อนจริงๆเนี่ยอยากให้ต้นทุเรียนเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ แนะนำให้เป็นการพ่นปุ๋ยทางใบแทนนะครับส่วนจะเป็นปุ๋ยอะไรนั้นก็ไปศึกษาดูกันนะครับว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ แต่ว่าเรื่องของปุ๋ยทางดินเนี่ยห้ามใส่ซ้ำโดยเด็ดขาดนะครับผม นอกจากว่ารอบใบที่2เริ่มมานะครับเราถึงจะเริ่มทำการใส่ปุ๋ยรอบที่2นะครับ มาข้อที่4กันเลยนะครับผม นะฮะย้ายที่มาเลยนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือเรื่องของการกลบดินลึกนะครับการกลบหน้าดินลึกนะครับผมตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ต้นทุเรียนตาย โดยฉับพลันนะครับ แต่ว่าหลังจากการปลูกไปแล้วเนี่ยถ้าเรากลบหน้าดินลึกนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนนะครับไม่เจริญเติบโตนะครับผมหรือว่าการเจริญเติบโตเนี่ยหยุดชะงักแล้วก็ใบไม่แตกยอดนะครับ ตรงนี้หลายๆคนก็คิดว่าทุเรียนเนี่ยปลูกยากจังเลยปลูกไปแล้วก็ไม่แตกยอดก็มีนะครับ ตรงนี้อย่าไปโทษทุเรียนนะครับโทษตัวเองที่ไปกลบหน้าดินลึกนะครับ การกลบหน้าดินทุเรียนเนี่ยนะครับ อย่ากลบเกิน1เซนถึง3เซนนะครับผม เพราะว่ารากทุเรียนเนี่ยถ้าเรากลบลึกจนเกินไปเนี่ย จะทำให้รากทุเรียนขาดอากาศหายใจนะครับแล้วก็หาอาหารไม่ได้นะครับ ก็พอราก มันก็จะทำให้รากไม่เดินนะครับพอรากไม่เดินแล้วเนี่ยนะครับ ยอดก็จะไม่เดินตามมานะครับ ยอดก็จะไม่เดินด้วยนะครับผมฉะนั้นห้ามกลบดินลึกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อที่4นะครับ มาข้อที่5กันเลยนะครับ ข้อที่5ก็คือ ห้ามถอนหญ้านะครับ จริงๆก็จะมีเรื่องของการพรวนดินนะครับ แต่ว่า จะเอาแค่เรื่องของ ห้ามถอนหญ้าก็พอนะครับ ถ้าทุเรียนแตกบางคนปลูกไปแล้วได้5 เดือน 6 เดือนแล้วก็เอ้า ตายเฉยนะครับ ลองนึกดูนะฮะว่ามีการถอนหญ้าหรือเปล่านะครับ การถอนหญ้าเนี่ยนะครับผม พอรากทุเรียนเดินมาแล้วนะครับ เนื่องจากว่าทุเรียนนะครับเป็นพืชที่อ่อนแอนะครับผม แล้วก็พอรากเขาเดินมาแล้วเนี่ยรากเขาก็จะมาชอนชัยกับรากของหญ้านะครับ พอเวลาที่เราไปถอนหญ้าออกเนี่ย มันก็จะทำให้รากทุเรียนขาดไปด้วยนะครับ แล้วก็ทุเรียนก็จะได้รับความเสียหายเนื่องจากรากขาดนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนอ่อนแอนะครับ แล้วก็จะทำให้เชื้อราเข้าทำลายได้ง่าย แล้วก็จะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุเรียนตายตามมานะครับ ผมห้ามถอนหญ้าห้ามพรวนดินนะครับ ข้อที่5นะครับ ข้อที่6นะครับ เป็นเรื่องของปุ๋ยอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกนะครับผม ปุ๋ยคอกเนี่ยนะฮะใช้ได้ครับกับต้นทุเรียนเนี่ยใช้ได้นะครับ แต่จะต้องเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านกระบวนการหมักมาแล้วเท่านั้นนะครับ จะต้องเป็นปุ๋ยคอกที่หมักมาแล้วนะครับ ห้ามเอาปุ๋ยคอกสดมาใส่โดยเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะทำให้ทุเรียนเนี่ยเกิดเชื้อราแล้วก็ตายในที่สุดนะครับ ถ้าจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่ามูลสัตว์เนี่ยให้ใส่เป็น มูลที่ผ่านกระบวนการหมักมาแล้วเท่านั้นนะครับผมถึงจะใส่ได้นะฮะกับทุเรียนนะครับผม ส่วนข้อที่7เลยนะครับ บางคนปลูกไปแล้วก็ ปลูกแล้วก็รอกิน อย่างกับปลูกลำไยเนี่ยนะครับปลูกแล้วก็ทิ้งๆไปนะฮะผ่านไป 4-5 ปีก็ได้เก็บลูกกินนะครับ แต่ทุเรียนไม่ใช่นะครับ ข้อที่7นะครับผมก็คือการละเลยนะครับ ปลูกทุเรียนไปแล้วก็ทิ้งไว้กะว่าจะได้กินลูก รับรองว่าไม่รอดชัวร์ๆเลยนะครับ ถ้ามันง่ายขนาดนั้นก็คงจะไม่ทำให้ราคาทุเรียนแพงขนาดนี้หรอกนะครับผม อย่าละเลยครับ การปลูกทุเรียนแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ใจดูแลนะครับหมั่นมาดูบ่อยๆ แล้วก็การรดน้ำเนี่ย 2-3 วันรดครั้งนะครับ ก็จะอยู่ที่ดินของแต่ละท่านนะครับ ก็ดูเอาว่า กี่วันดินจะเริ่มแห้งนะครับ ก็คำนวณการรดน้ำเอาเองนะครับ รดให้ชุ่มนะครับ แต่อย่าให้แฉะนะครับผม นี่นะฮะก็สังเกตว่าการ กลบดินเนี่ยผมจะไม่กลบไม่ไปกลบเลยนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องไปกลบเขานะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ พอเขาโตมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเริ่มมีรากอากาศนะครับ แทงออกมาข้างๆด้านข้างนะครับ พอรากอากาศแทงออกมาแล้วก็ไม่ต้องไปกลบนะครับ ปล่อยเขาเลยนะครับ เนื่องจากว่าในกรณีที่น้ำท่วมขังจริงๆเนี่ย ก็ค่อยๆทยอยกลบไปนะครับ กลบทีนึงก็ประมาณอย่าให้เกิน3 เซนนะครับ 6 เดือนกลบครั้งนะครับ ถ้าหากว่าในบริเวณที่มีน้ำท่วมขังจริง ๆนะครับ ก็เนี่ยนะครับผม ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปหลงปลูกแล้วไปปลูกโดนที่ต่ำๆแล้วก็น้ำท่วมขังเนี่ยก็ทยอยกลบขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าห้ามกลบทีเดียวลึกๆเลยนะครับ ถ้ากลบทีเดียวหนาๆเลยเนี่ยจะทำให้ทุเรียนนั่งแท่นหรือว่าชะงักการเจริญเติบโตทันทีนะครับ เนื่องจากว่ารากขาดอากาศหายใจนะครับ จริงๆเนี่ยก็มีเยอะนะจริงๆก็มีเยอะกว่าตรงนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือเป็นจุดตายของนักปลูกทุเรียนมือใหม่จริงๆนะครับ หลายๆคนเนี่ย ผมก็ไปศึกษาหาความรู้หรือว่าการที่ผมไปโพสต์ใน Facebook เนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าสาเหตุการตายอย่างนู้นอย่างนี้ ผมก็เลยจับใจความได้ว่าจุดตายจริง ๆ ของทุเรียนมือใหม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมได้คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ของนักปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ ส่วนใครที่ทำสวนทุเรียนนะครับ มือใหม่อย่างเหมือนผมเนี่ยนะฮะ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกชุกมากนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เพาะเชื้อไตรโคเดอร์มาเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ ผมอย่าลืมไตรโคเดอร์มานะฮะ ถ้าหาก สวนทุเรียนเราเนี่ยได้รับการคุกคามจากเชื้อรามาเมื่อไหร่ ถ้าหากว่า เรามีกำลังเพาะเชื้อราไตรโคเดอร์มาหรือว่ากำลังสร้างกองทัพไว้รอรับอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะไม่เดือดร้อนอะไรนะครับ นะผม นี่ ก็คุยกันเพลินเลยนะครับ คลิปนี้ครับ ก็เป็นคลิปทุเรียนนะครับผม ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากหลาย ๆ คนเนี่ย เข้ามาดูแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยเห็นแก่ตัวนะครับ พูดเป็นภาษากลางก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริง ๆ หลาย ๆ คนเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ หลังจากนี้เนี่ยคลิปของการ ทำสวนทุเรียนเนี่ยก็จะขออนุญาตพูดเป็นภาษากลางก็แล้วกันนะฮะ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาดูหรือว่า นักปลูกทุเรียนมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่นะฮะก็คือตัวอย่างที่การใส่ปุ๋ยเกินนะครับ หรือว่าใจร้อนใส่2รอบบ้างนะครับ ใส่เยอะบ้าง ก็มีตายไปนะครับผม ตายไปบ้างฉะนั้นเรื่องปุ๋ยเนี่ยอย่าใส่เกินนะครับ ผมแถมเล็กน้อยนะฮะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ